สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันในช่วงรอบบ่ายนะครับวันเสาร์ที่ 25 พฤศจิกายน 2566 นะครับเดี๋ยวมาเช็คในส่วนของสภาพอากาศในช่วงนี้นะครับ ในส่วนของตอนบนของประเทศอากาศก็จะเริ่มเย็นลงนะครับแล้วก็ลมจะแรงนะครับในขณะเดียวกันส่วนภาคใต้นะครับดูจากในส่วนของหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับที่อยู่ในทะเลจีนใต้ตอนล่างนี้นะครับกำลังเคลื่อนตัวไปด้านตะวันตกเฉียงเหนือนะครับน่าจะเข้าปกคลุมในส่วนของประเทศไทยในช่วงค่ำนี้นะครับ ลักษณะเช่นนี้ส่งผลทำให้ภาคใต้ฝนตกหนักนะครับตกหนักต่อเนื่องในหลายพื้นที่ ซึ่งต้องเฝ้าระวังนะครับในส่วนตอนบนของประเทศนี้อากาศเริ่มที่จะเย็นลงนะครับในขณะเดียวกันลมก็จะแรงนะครับมีลมกระโชกแรงในส่วนของอากาศตอนบนของประเทศส่วนตอนล่างนี่คือฝนถล่มหนักนะครับนี่คือภาพรวมนะครับซึ่งก็ล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศฉบับที่ 4 ในวันนี้นะครับ ก็เป็นประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 4 เรื่อง ฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยตอนล่างนะครับมีผลกระทบในช่วง 24-27 พฤศจิกายน 2566 นะครับ ในช่วงวันที่ 25-27 พฤศจิกายน 66 นะครับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง มีแนวโน้มจะเคลื่อนที่ผ่านอ่าวไทยและภาคใต้ตอนล่างนะครับลงสู่ทะเลอันดามัน ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ ส่งผลทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมนะครับซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไปด้วยนะครับ จังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักบางแห่งมีดังนี้นะครับ วันนี้วันที่ 25 พฤศจิกายนนะครับภาคใต้นี้นะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลา ปัตตานียะลานราธิวาสกระบี่ตรังและสตูลนะครับ พรุ่งนี้นะครับวันที่ 26 นะครับจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลนะครับ แล้วก็ในส่วนของวันที่ 27 นะครับสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสกระบี่ตรังนะครับ ภาพรวมก็คือวันนี้จะอยู่ในโซนทางด้านภาคใต้ตอนล่างแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเคลื่อนตัวขึ้นด้านบนมากขึ้นนะครับในส่วนของฝนที่ตกหนักนะครับ สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับโดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรส่วนอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรนะครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งในช่วงเวลาดังกล่าว รวมทั้งระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งไว้ด้วยนะครับจึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ภาพรวมในช่วงวันนี้นะครับก็ยังต้องเฝ้าระวังในส่วนของภาคใต้นะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ แล้วก็ถ้าดูในส่วนของเรดาร์ในส่วนของเรดาร์ฝนในภาคใต้ในช่วงบ่ายนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาเช็คข้อมูลนะครับ ในส่วนของฝนนี่นะครับก็คือตอนนี้ก็คือถล่มหนักอยู่4จังหวัดนะครับ4จังหวัด6จังหวัดนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่สุราษฎร์นครศรีธรรมราชลงมาแล้วก็พัทลุงนะครับหาดใหญ่สงขลาเนี่ยนะครับแล้วก็ยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับที่ช่วงนี้กำลังถล่มแล้วก็ตอนนี้เริ่มที่จะขึ้นมาสูงถึงสุราษฎร์ธานีนะครับ ถ้าเช็คตอนนี้ก็คืออำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีมีฝนนะครับอำเภอพุนพินสุราษฎร์ธานีอำเภอกาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานีนะครับดอนสักสุราษฎร์ธานีอำเภอศรีชนนครศรีธรรมราชนะครับอำเภอนพิตำนครศรีธรรมราชท่าศาลานครศรีธรรมราชนะครับพรหมคีรีนครศรีธรรมราชลานสกานครศรีธรรมราชอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับอำเภอปากพนังนครศรีธรรมราชอำเภอเฉลิมพระเกียรตินครศรีธรรมราชนะครับอำเภอร่อนพิบูล อำเภอจุฬาภรณ์อำเภอทุ่งสงนะครับ อำเภอชะอวดนะครับมีฝนตกหนักในช่วงนี้อำเภอหัวไซนะครับแล้วก็อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังอำเภอรัชดาตรังนะครับป่าพยอมพัทลุงอำเภอศรีบรรพตพัทลุงนะครับศรีนครินทร์พัทลุงอำเภอเมืองพัทลุงอำเภอเขาชัยสนพัทลุงนะครับตำบลพัทลุง อำเภอปากพยูนพัทลุงนะครับเขาชัยสนอำเภอเมือง แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นอำเภอรัตนภูมิสงขลานะครับอำเภอหาดใหญ่สงขลาอำเภอสะเดาสงขลานะครับคลองหอยโข่งสงขลา อำเภอหาดใหญ่สงขลานะครับอำเภอจะนะสงขลาอำเภอเทพาสงขลานะครับหนองจิกปัตตานีอำเภอโคกโพปัตตานีนะครับอำเภอแม่ลานปัตตานีอำเภอยะหลังปัตตานีนะครับยะหลิงนะครับยะลังปัตตานีแล้วก็เมืองปัตตานีนะครับอำเภอยะหลิงปัตตานีอำเภอมายอปัตตานีนะครับ อำเภอปนาเละปัตตานีอำเภอสายบุรีปัตตานี อำเภอ ไม้แก่นปัตตานีนะครับทุ่งยางแดงปัตตานี ยะรังนะครับแล้วก็โซนนี้กระเพาะปัตตานีนะปัตตานีทั้งจังหวัดนะครับฝนถล่มหนักนะครับเช่นเดียวกับนราธิวาสนะครับอำเภอเช่นเดียวกับ บาเจาะนะครับนราธิวาสอำเภอบาเจาะนราธิวาส อำเภอรือเสาะนราธิวาสนะครับอำเภอยี่งอ อำเภอเมืองนราธิวาสอำเภอสุไหงปาดีอำเภอตากใบ อำเภอแว้งอำเภอสุขีรินนะครับอำเภอจะแนะนะครับอำเภอเจาะไอร้องอำเภอระแงะอำเภอศรีสาครอำเภอลือเสาะนะครับช่วงนี้ฝนถล่มหนักนะครับ สุไหงโกลกนราธิวาสแล้วก็ทานโตยะลานะครับอำเภอเบตงยะลาอำเภอเมืองยะลานะครับ อำเภอยะหายะลาอำเภอกาบังยะลาอำเภอรามันยะลานะครับสะเดาสงขลาควนโดนสตูลนะครับ แล้วก็ปะเหลียนตรังฝนถล่มหนักต่อเนื่องนะครับห้วยยอดตรังรัชดาตรังนะครับเมืองตรังแล้วก็ย่านตาขาวนะครับนี่คือภาพรวมในส่วนของภาคใต้แนวโน้มฝนจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวดูทิศทางฝนนะท่านผู้ชมชุดใหญ่นะครับที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาเพราะฉะนั้นภาคใต้ตอนล่างนะครับแถวยะลานราธิวาสปัตตานีสงขลานะครับนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีพัทลุงนี่เตรียมรับมือในส่วนของ ฝนชุดใหญ่นะครับที่กำลังเคลื่อนตัวมาอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับ น่าจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้ก็เตรียมรับมือนะครับเดี๋ยวดูในส่วนของเรดาร์ของภูเก็ตนะครับจะเห็นกลุ่มฝนชุดใหญ่นะครับที่กำลังค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงมานะครับนครศรีธรรมราชนะครับพัทลุง สงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับฝนชุดใหญ่กำลังจ่อเข้ามาถล่มหนักนะครับเดี๋ยวดูในส่วนของเรดาร์ชุมพรนะครับ ก็มีกลุ่มฝนอยู่ที่พะโต๊ะชุมพรนะครับอำเภอหลังสวนชุมพรอำเภอละแมชุมพรนะครับ อำเภอท่าชนะสุราษฎร์ธานีชัยยาสุราษฎร์ธานีท่าฉางสุราษฎร์ธานีนะครับอำเภอกะเปอร์ระนอง อำเภอเมืองระนองนะครับ อำเภอสุขสำราญ อำเภอวิภาวดีนะครับอำเภอชัยยา หลังสวนชุมพรนะครับโซนนี้ก็จะเป็นพุนพินสุราษฎร์ธานีอำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับ อำเภอบ้านนาเดิมสุราษฎร์ธานีอำเภอนพิตำนครศรีธรรมราชนะครับท่าศาลานครศรีธรรมราชสิชลนครศรีธรรมราช อำเภอพรหมคีรีนครศรีธรรมราชนะครับก็ในโซนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีชุมพรนะครับก็มีกลุ่มฝนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวดูในส่วนของทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ ก็เคลื่อนตัวเข้ามานะครับในส่วนของจากทางด้านตะวันออกมาตะวันตกนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของภาคใต้ตั้งแต่ชุมพรลงมาเตรียมรับมือในส่วนของฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับ มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของภาคกลางตอนนี้ก็คืออากาศโปร่งนะครับแสงแดดจ้าแล้วก็ลมแรงนะครับถ้าดูจากเรดาร์ตรงนี้นะครับ ก็คือลมแรงอากาศโปร่งแล้วก็ เฝ้าระวังในส่วนของคืนนี้นะครับอากาศจะอุณหภูมิจะลดลงอีกนะครับในโซนของ ภาคตั้งแต่ภาคกลางขึ้นมานะครับภาคใต้ตอนบนภาคกลางนะครับภาคตะวันออก ภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือนะครับก็จะเห็นนะครับว่าอากาศค่อนข้างจะโปร่งแล้วก็ พรุ่งนี้อุณหภูมิน่าจะลดลงอีกนะครับแล้วก็ที่ต้องเฝ้าระวังก็คือในส่วนของลมกระโชกแรงนะครับในส่วนของตั้งแต่ ภาคเหนือลงมาจนถึงภาคใต้ตอนบนนะครับเฝ้าระวังในส่วนของ อากาศแห้งนะครับซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดไฟไหม้อัคคีภัยได้นะครับต้องเฝ้าระวังตรงนั้น ตามการพยากรณ์ของกรมอุตุนิยมวันนี้นะครับขอให้ประชาชนประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับ รวมถึงให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นเนื่องจากอากาศแห้งไว้ด้วย ส่วนประชาชนในบริเวณภาคใต้ตอนล่างระวังอันตรายจากฝนตกและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มนะครับ ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองส่วนเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งในช่วงเวลาดังกล่าว รวมทั้งระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งไว้ด้วยนะครับ ภาคเหนือนะครับอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้านะครับโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากทางตอนบนของภาคนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงนะครับก็เฝ้าระวังลมกระโชกแรงนะครับในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิต่ำสุด 17-21 องศาเซลเซียสนะครับ ภาคเหนือนะครับอุณหภูมิต่ำสุด 17-20 องศาเซลเซียสยอดดอยอุณหภูมิต่ำสุด 9-16 องศาเซลเซียสนะครับยอดภูของอีสานต่ำสุด 11-16 องศาเซลเซียสนะครับ ภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้านะครับอุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียสสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสนะครับ ภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 21-22 องศาเซลเซียสนะครับสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับมีเมฆบางส่วนนะครับอุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียสนะครับสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่นะครับโดยมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นกระบี่ตรังและสตูลนะครับ ต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่นะครับ โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งเน้นสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับที่ต้องเฝ้าระวังในส่วนของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ ถ้าดูจากข้อมูลวันนี้นะครับมีพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักสีแดงหลายจังหวัดเลยนะครับโดยเฉพาะในโซนอ่าวไทยนะครับตั้งแต่นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนะครับ6จังหวัดนะครับที่ต้องเฝ้าระวังในส่วนของ ฝนจ่อถล่มหนักในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้นะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่จะเคลื่อนตัวผ่านภาคใต้ข้ามจากอ่าวไทยลงสู่ทะเลอันดามันนะครับแล้วก็มีพื้นที่เสี่ยงภัยสีเหลืองนะครับก็คือสุราษฎร์ธานี กระบี่ตรังและก็สตูลนะครับเป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ